สภาพอย่างนี้ไม่ควรเป็นเจ้าของแบรนด์ ถ้าคุณจะลดน้ำหนัก คุณต้องกินแบรนด์ตั๊กนี่แหละ ล่าสุดน้องเจนนี่พรีเซนเตอร์ตั๊ก สองเดือนกว่าลงไปเกือบสิบห้ากิโลกรัมแล้วค่ะ สองเดือนกว่าน้องลงไปเกือบสิบห้ากิโลกรัม และเดือนนี้น้องมีไลฟ์กับตั๊กสองรอบ กล้าคิดไหมว่าวันหนึ่งเอวจะยี่สิบสี่นิ้วอะจากสภาพอย่างเงี้ย จากสภาพอย่างเงี้ย เป็นเนื้องอกไทรอยด์ด้านซ้ายและด้านขวา
ใหญ่มากเลยนะ
กล้าคิดไหมว่าจะเอวยี่สิบสี่นิ้ว คลิปนี้สามีถ่ายให้ และดูนี่นะคะ
แม่อ้วนออกตูดด้วยเนาะ
มีปีกด้วยค่ะ
เออพุงปีกตรงเนี้
พุง
มีปีกด้วย
ย
มีปีกพุงเยอะ
เออ
ตอนนั้นนะเพราะว่า
คือไลฟ์อ่ะ ตอนอ้วนอ่ะหนูไลฟ์นะ แล้วหนูโดนคอมเมนต์ด่าในไลฟ์เยอะมาก ว่า ไม่ดูสภาพ เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วมาถ่ายคู่สินค้า อ้วนอย่างขนาดนี้มึงจะไปขายใคร แต่ขอโทษทุกวันนี้เอวยี่สิบสี่นิ้วจ้ะ น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมลงไป เอวลงไปเกือบ สิบห้า นิ้ว จากรอบเอวเก่า สามสิบแปด นิ้ว และรีวิวของตั๊กเองนะคะ เป็นรีวิวที่อะดู เอวสามสิบเก้า เอวสามสิบเก้า
ใหญ่มาก
และตอนนี้หนูขาย LD โปรตีนจะ ห้า ล้านกล่องแล้วค่ะ
โอ้
และเดี๋ยวยอดขายครบ ห้า ล้านกล่อง